สวัสดีครับ ผมบูมนะครับนิสสันชอเอราวัณสาขานครปฐมนะครับ วันนี้เป็นฤกษ์ดีนะครับที่ได้ออกรถนะครับ แล้วเดี๋ยวบูมจะขอสัมภาษณ์นะครับ ว่ามีความรู้สึกประทับใจส่วนไหนนะครับ ที่ได้ออกรถกับทางเรานิสสันชอเอราวัณนะครับ
ครับสวัสดีครับผมวันนี้มีโอกาสดีได้มาออกรถที่นี่นิสสันชอยละวันที่นครปฐม ผมมีความรู้สึกที่นิสสันที่มาออกรถที่นี่เพราะว่านิสสันมีเทคโนโลยีที่ก้าวไกล ระบบที่ผมชอบมากคือระบบที่ สตาร์ท จากมือถือนอกรถ นะครับ อันนี้เป็นอย่างแรกเลยที่ผมชอบมาก รู้สึกมันประทับใจผมมากเลย นะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ ความประหยัดน้ำมันของ รุ่น Almera นะครับที่ชอบเป็นระดับที่สอง ระบบห้องโดยสารข้างใน กว้างขวาง นั่งสบายครับสองสามอย่างเนี่ยครับที่ประทับใจผมมากครับ แล้วก็ พนักงานที่นี่ก็ให้ความรู้ให้ความจริงใจอย่างดีครับ นะครับ
ไงมูก็ขอขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับ
ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจนะครับรถนิสสันนะครับ ติดต่อบูมมาได้นะครับ